สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เข้ามาตลาดนัดเสือใหญ่เลยค่ะซอย4จ้ะซอย4ซอย4มีกะหรี่ดังจ้า เข้ามาเลยจ้า ของขายเพิ่นหลายหลายจ้า
อร่อยจ้ะ
ปลาแซลมอนจะว่างแป๊บเดียวก็เบิดเลยค่ะ แวะเข้ามาเบิ่งเลยจ้าแซลมอนสดสดจ้าสลัดปูอัดสลัดไข่หวานแซลมอนดองกุ้งดองจ้ามีแต่แนวแซ่บๆจ้าพี่น้องจ้า ย่างเข้ามาเบิ่งได้ค่ะ
เดี๋ยวก็มีแม่ยกไม้มา
กุ้งดองเพิ่นสดสดจ้ะแกะใหม่ซุมื้อจ้ะ มาเด้อจ้าพี่น้อง ข้าวญี่ปุ่นก็มีเด้อจ้ะข้าวญี่ปุ่นข้าวปลาซาบะย่างจ้าแซ่บๆจ้ะพี่น้องค่ะ Signature จ้ะข้าวห่อหมกทะเลจ้ะแซ่บๆหอมค่ะหอมอร่อยอร่อยข้าวผงกะหรี่ค่ะข้าวปลาซาบะย่างแซลมอน ข้าวหน้าหมูจ้ะมีหลายหน้าหลายตาค่ะอันนี้เพิ่นเฮ็ดบ่ทันแล้วเด้อจ้ะคันเฮ็ดแล้วหลายกว่านี้อีกพี่น้องต้องมาเบิ่งเองเด้อค่ะ เส้นก็มีเด้อจ้ะเส้นเผ็ดเส้นบ่เผ็ดมาเลือกได้เลยค่ะ นี่จ้ะของอลังการบ่จ้ะมีหลายอย่างอันนี้ยังบ่เต็มร้านเดะค่ะ แวะเข้ามาเบิ่งมาเลือกได้เลยซอย4จ้ะซอย4ตลาดนัดเสือใหญ่เด้อจ้า เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งเบื้องหลังเด้อจ้ะ แผนกครัวอยู่ด้านหลังเด้อค่ะ พนักงานเต็มที่เลยค่ะ ด้านหลังจะเป็นครัวจ้า อันนี้เพิ่นเฮ็ดห่อหมกเฮ็ดผงกะหรี่เนาะค่ะ พนักงานเราพร้อมจ้ะเห็นบ่พู้นโยนขึ้นนะ ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องนะเบิ่งเด้อพี่น้องโอ้เห็นบ่ อย่าลืมแวะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภาพบรรยากาศสดๆเลยนะคะ ลูกค้าแวะเข้ามาเลือกกันได้เลยนะจ๊ะ ก็จะมีลูกค้าเลือกซื้อข้าวเลือกซื้อของดองนะคะ กุ้งแช่กุ้งดองนะคะ ร้านเขาจะมีวันหยุดอาทิตย์ละวันนะคะ ลูกค้าต้องสุ่มมานะคะ เผื่อมาเจอวันหยุดนะคะ ใครอยู่ใกล้ๆแวะผ่านมาผ่านไปนะคะ เชิญแวะได้นะคะ ของอร่อยซอย4มีหลายอย่างนะคะ แวะเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ ท้ายนี้ฝากร้านด้วยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ